สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะหล่อๆอีกแล้วนะคะ หล่อราคาตัดสดค่ะทุกท่าน สีดำดูดีมีเสน่ห์นะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้ด้วยค่ะ พร้อมขับใช้งานได้เลย ขับสบายลุยได้ไปได้ทุกที่นะคะ Isuzu D-MAX สามจุดศูนย์ คอมมอนเรล อินเตอร์บน เกียร์ออโต้พร้อมขับใช้งาน บอดี้สวยเดิมบาง สีเดิมโรงงาน ภายนอกยังสวย ภายในยังดูดี เบาะสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาด เป็นเบาะหนังนะคะ ระบบไฟติดครบสมบูรณ์ทุกจุดค่ะ รีโมทเปิดปิดล็อกได้ปกติใช้งานได้ปกตินะคะ เอกสารมีครบพร้อมโอน ภาษีพรบปี หกแปด สนใจคันนี้ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถสี่ประตูสวยๆนะคะ เอกสารมีครบ เลขไมล์ สองแสน กว่าโลค่ะ พิกัดดูรถแถวรามอินทราซาฟารีเวิลด์นะคะ โทรคุยติดต่อสอบถามและอัปเดตสถานะก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริง ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป อย่าลืมนัดล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ